มาแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
อืม
เรา
สบายแล้วเรื่องค่าก๋วยเตี๋ยว
สบายให้ค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวครูนิวแบ่งให้อีกเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ส่งต่อนะครับให้กับทางด้านพิธีการทางด้านโน้นนะครับเรียนเชิญครับ
ตรงไหนเอ่ย ขอหน่อย ไม่ถึง โทษนะครับ ไม่เห็นแล้ว โอเค ได้แล้ว เจ้าดูท้าทายกูดิ ขายาวแล้ว ดูท้าทายกูดิ นิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับโอเคนั่งไว้นั่งไว้ สาธุ เออนั่งนั่งนั่งได้ไหมครับนั่งได้ไหมครับได้ไหมครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว โอโต ใครกล่าวคำถวายพระบาท โยมหน่อยดิ อ้าวขอเชิญ อ้าวขอเชิญด่วน ลืมไป วันนี้ วันนี้รายได้ของการจัดงานในวันนี้นะ วันนี้เพื่อมอบทุน ให้พระเณรไปเรียนบาลี ที่กรุงเทพมหานคร จำนวน ยี่สิบเอ็ด รูปด้วยกัน วันนี้น้องต้นข้าวก็มีศรัทธามาร่วม ในการทอด ผ้าป่าในค่ำคืนวันนี้แล้วก็ จะร้องเพลงให้ ญาติโยมได้รับฟังกันเป็นที่ เบิกบานใจกันเป็นอย่างยิ่งทั่วหน้าไปแล้ว ต่อไปนี้ก็จะได้กล่าวคำถวายผ้าป่า และเดี๋ยวจะได้ ถวายพร้อมเพรียงกันแล้วก็ นับปัจจัยกันจะได้ทราบ ว่าปัจจัยในค่ำคืนวันนี้ มีญาติโยมทอดผ้าป่า ได้ปัจจัยเท่าไหร่ ในการ มอบทุนการศึกษาให้พระสงฆ์และสามเณรไปเรียนบาลีกันซึ่ง การเรียนบาลีเป็นการเรียนที่ ต้องใช้ความสามารถที่สุดของพระภิกษุและสามเณร
นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายพระป่านะครับเดี๋ยวท่านว่านะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับเดี๋ยวท่านว่าตามนะครับ อิมานิ มะยังพันเต ปังสกู ระจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกู ระจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เดี๋ยวขออนุญาตตรงบริเวณผ้าป่านะครับเดี๋ยวให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเอาผ้าพาดไว้ที่ต้นผ้าป่าเลยนะครับ เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะไปพิจารณาผ้าป่านะครับเป็นการชักผ้าป่า ที่บริเวณต้นผ้าป่าที่เราทุกคนนะครับได้ การ ทอดผ้าป่านะครับโดยการร่วมถวายปัจจัย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ รอแป๊บนึงครับโอเค
นะครับ
นั่งแป๊บนึงครับผมขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องต้นข้าวได้ ร่วมประเคนต้นผ้าป่านะ
เอ่อพี่ครับอยู่เฉยครับอยู่เฉยครับ ถูกกล้องครับ
สา ธุนะครับทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับใน ผ้าป่านะครับร่วมกับน้องต้นข้าวในวันนี้นะครับ
ครูนิวครูนิว
สาธุนะครับ สาธุ
อ่ะ นี่ต้นหนึ่ง
สาธุ สาธุนะครับก็ทุกท่านได้ร่วมในการ อนุโมทนาบุญนะครับในการถวายปัจจัยนะครับซึ่งเป็นบริวารของพระป่าที่เราได้ร่วมในวันนี้นะครับเดี๋ยวทุกท่านได้ ร่วมกันกรวดน้ำและรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้มอบของที่ระลึกให้กับน้องต้นข้าวนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตนังโอปากปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆาโยโกภวะอภิวาทนาสิริสเนีย พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมา เวนัสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง รัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมา อานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตราย สัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพ เตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏ สิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันอวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตร ยาปิวินาศ โตอันเตชะสาชยสิทธิธนังราภังสวัส ภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒ ยายสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสียนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ โอภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา อาสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต สาธุดีงามวันนี้ ต่อไปนี้ก็จะ ต้องนิมนต์พระ สงฆ์พระสามเณรพระสงฆ์สามเณรมาถ่ายรูปกับ น้องต้นข้าวก่อนเรียบร้อยแล้ว ถึงจะให้ญาติโยมถ่ายรูปกันไป กราบพระก่อน
อ่าเดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านกราบรับพรพระก่อนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับเดี๋ยวท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
วันนี้ มอบ หลวงพ่อนาถ หลวงพ่อนาถเนี่ยเป็น เจ้าวาดรูปที่เก้าของวัดศรีโลหะราชบำรุง ก็เป็นเจ้าวาดที่มีเมตตาธรรมเป็นอย่างยิ่งเลย ก็หลวงพ่อท่านบำเพ็ญเพียรเหมือนพระโพธิสัตว์ นึกถึงแต่ญาติโยม แผ่แต่ความสุขให้โยมเลยนะ วันนี้ก็มอบให้น้องต้นข้าว เพื่อให้เสริมสร้างบารมีแล้วก็จะได้ ทำอะไรประสบความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ แล้วก็สิ่งที่จะให้อีกอย่างหนึ่ง เป็นของดีที่สุด วิจัยมาเป็นเวลา วิจัยมานานเลยนะวิจัยมาตกสามปีแล้ว ปรากฏว่า อันนี้เป็นของดีที่สุดแล้วหาอะไรที่ดีกว่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่นะให้น้องต้นข้าว ได้เอาไปแปรงฟันนะนะ ฟันจะอยู่สองร้อยปี
อะไรเนาะ สองร้อย
ให้น้องต้นข้าวฟังดีๆเลยนะตั้งใจฟังให้ดีเลยนะทุกคนนะ คืออันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเอง ที่วัดนี่เองแล้วเวลาเนี้ย บีบยาสีฟันนั้นใส่ไปให้เยอะๆหน่อยไม่ต้องซื้อยาสีฟัน
ขอขอให้นั่ง นั่งนั่งได้ไหมนั่งได้ไหม นั่งเลยครับ นั่งเลยโอเค
แล้วก็โรยอันเนี้ยให้ดำๆเลยก็แปรงไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอบที่หนึ่งเนี่ยแปรงเพื่อล้างปากล้างฟันให้สะอาด รอบที่สองแปรงใหม่นะ แปรงรอบที่สองเนี่ย บีบยาสีฟันเยอะแล้วก็โรยนี้ให้ดำๆแล้วก็แปรงรอบนี้อมไว้ห้านาที ฟันนี่จะแข็งแรงแล้วก็เหงือกแข็งแรงจะอยู่ได้ถึงสองร้อยปีเลยนะ เป็นของขวัญอย่างดียอดเยี่ยม มอบให้ น้องต้นข้าวที่มา แสดงในวันนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อไป
สาธุ
อ่านิมนต์นะครับน้องๆสามเณรนะครับ
ใช่ครับ
นิมนต์สามเณรทั้งหมดเลยนะครับได้
โอ้ สาธุ
ถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับก็ในช่วงนี้ ทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้เมตตามอบนะครับ รูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนาถและ ชาโคนะครับให้กับน้องต้นข้าวนะครับ นิมนต์นะครับนิมนต์น้องสามเณร ให้น้องต้นข้าวอยู่ด้านหน้านะครับ
ต้นกล้วย
ก็เป็น สามเณรนะครับของ วัดศรีโลหะรับลุงนะครับที่ได้ไป ศึกษานะครับ ทางด้านนักธรรมและบาลีศึกษา นะครับ
ค่อยนะครับ ค่อย ค่อยนะครับ
ครับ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 
<chuckles>
โอเคครับ โอเคครับ พอครับหลวงพ่อ
ช่วงนี้ก็ ขอบท่านนะที่ได้มาร่วมในการ ทอดพระป่านะครับสร้างพระ สร้างเมรุนะครับกับทาง น้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ได้ร่วมบุญกับ ทางวัดศรีโลหะราชบำรุงของเราครับ
เรียกพวกดิ
เดี๋ยวสำหรับต้นพระป่านะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่งานป้องกันยกไว้ที่เต็นท์ก่อนนะครับที่เต็นท์ ประรำพิธีด้านข้างนะครับ
ให้เขาไปถ่ายตรงไหน ให้เขาไปถ่ายตรงไหน
เขาไปแต่งหน้าเขาไปแต่งหน้าเขาไป ผัดหน้า เขาไปผัดหน้าเขาไปผัดหน้าผัดหน้า
ฮะ อ๋อ ต้องมา เขารู้มั้งเดี๋ยวไป เฮ้ยนี่หนูดิ ไหนหนูอยู่ไหน ไหนอยู่ไหนอะไปไหนอะ
เขาไปผัดหน้า
ลองเลย
ต้นกล้วย
อะไร